สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาคม ประจำพลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนูนะคะ ครึ่งเดือนหลังนะ เดือนธันวาคม สถานการณ์รักนะคะหมอแจนกำลังกำลังเห็นถึงนะคะสถานการณ์รักนะ การหาทางออกไม่เจอในความสัมพันธ์นะคะ คุณกำลังไม่พอใจนะคะ ไม่พอใจกับบาง ความสัมพันธ์ที่นะคะ อาจจะมีเรื่องหึงหวงนะคะ แล้วก็ไม่เข้าใจในในในความสัมพันธ์นะคะ คนเก่าๆนะคะ อาจจะติดต่อสื่อสารคุณกลับมา หรือมีโอกาส มีโอกาสได้เจอ ได้พบเจอหน้านะคะ กับใครบางคนที่คุณไม่สามารถเอาคนคนนี้ออกจากหัวได้นะคะ แต่ถามว่านะความสัมพันธ์เนี่ยมันเหมือนว่าเป็นสถานการณ์ของความไกลหรือห่างไกลไปแล้วนะคะ อาจจะเคยร่วมงานร่วมชั้นเรียนหรืออะไรแบบนี้นะ ทีนี้มันเป็นในลักษณะของเอ่อทำให้คุณว้าวุ่นใจนะคะ หรือรู้สึกอึดอัดไม่กล้าที่จะตั้งคำถาม แสดงว่าความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นคนที่เคยร่วมงานนะคะ ในอดีตและอาจจะมีอิทธิพลต่อใจคุณ แต่ด้วยสถานการณ์อะไรบางอย่างความวุ่นวายหรือยังไม่ใช่ถูกที่ถูกเวลาหรืออาจจะต้องมีงานอื่นนะคะ หรือจะต้องทำให้สถานการณ์นั้นในอดีตเนี่ยความสัมพันธ์ต้องห่างไกลไปนะคะ ทีนี้คนคนนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะได้กลับมาโทรหาคุณติดต่อสื่อสาร อาจจะได้มาทำงานร่วมกัน อาจจะได้มีโอกาสกลับมาเจอกันนะคะ ทีนี้มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเอ่ออยากจะถาม อยากจะพูด อยากจะบอกนะคะ ในบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะ หนึ่งอาจจะถาม อยากจะถามว่าทำไมไม่โทรหานะคะ สองนะทำไมหายไปหรือเงียบไป สามทำไมบล็อกไลน์นะคะ แต่นะคะคุณก็นะคะอาจจะไม่กล้าที่จะถามนะคะ มันเหมือนการที่อยากจะถามไม่พอใจ เอ่อ มันเหมือนการมืดแปดด้านอะในความสัมพันธ์นะคะ ในการงงอะในความสัมพันธ์ที่เออกลับมาแล้ว จะเป็นอีกเหมือนเดิมไหม กลับมาแค่แป๊บเดียวให้คุณรู้สึกดีใจ หรือรู้สึกว่ายังมีคล้ายๆมันเหมือน มันเหมือนว่าคุณอะกำลังรู้สึกว่าคนนี้ยังมีอิทธิพลต่อใจคุณ เมื่อก่อนคุณอาจจะคิดว่า คุณนิ่งและ คุณไม่ตามหาคำตอบ คุณอาจจะไม่คาดหวัง หรืออาจจะไม่ได้รอเขาแล้วนะคะมันเหมือนสถานการณ์จบไปแล้วหรืออะไรแบบนี้นะคะ คุณอาจจะคิดสิ่งนั้น แต่ทีนี้เมื่อคนเนี้ย ได้โทรหาคุณหรือได้ย้อนกลับเข้ามาร่วมงาน มันเปล่าเลยนะคะ คุณเลยรู้สึกว่าคนนี้มีอิทธิพลต่อใจคุณนะคะทำให้คุณอะ ไม่พอใจกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ไม่พอใจกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองด้วยที่ ทำไมยังคิดนะคะยังคิด ยังให้คนนี้มีอิทธิพลต่อต่อใจของคุณ ต่อความรู้สึกของคุณ เพราะว่าความสัมพันธ์อ่ะมันเหมือนว่ายังไม่ได้เป็นแฟนยังไม่ได้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เขาอาจจะอยู่ไกลคุณด้วยก็ได้นะคะเป็นสถานการณ์แค่เจอหน้ากันแค่ชั่วคราวหรือร่วมงานแค่บางครั้งบางคราวหรืออะไรแบบนี้นะคะมันเป็นสถานการณ์ที่คุณอะ ทำอะไรไม่ได้ทีนี้คุณจะทำยังไงนะคะคุณจะนิ่งอะนะคะนิ่งแต่ในหัวหรือในใจหรือในความรู้สึกคุณนะ ก็คือวุ่นวายอ่ะวุ่นวายแต่คนเนี้ยคิดถึงแต่เรื่องเนี้ยแล้วก็เอาเรื่องเก่าวนมาคิดนะคะว่าอะไรยังไงเนี่ยมันเหมือนคุณไม่กล้าถามสิ่งที่คุณไม่พอใจในความสัมพันธ์ที่ก่อนที่คนคนนี้จะห่างหรือหายจากคุณไปนะคะ เพราะคุณถามไม่ได้เพราะคุณเพราะว่าเขายังไม่ได้ให้คุณเป็นแฟนนะคะคุณก็ไม่กล้าถามนะคะคนคนนั้นก็น่าจะไม่ได้ถาม น่าจะไม่ได้ถามอะไรนะคะ ทีนี้มันเป็นความรู้สึกว่าคุณเนี่ย สถานการณ์นะคุณจะนิ่งเฉยเพื่อเก็บทรง จะคิดแค่ในความรู้สึกของคุณเองอ่ะมันเหมือนว่าอะไรยังไงทำไม ไม่กล้าถามแล้วก็ไม่มีคำตอบมันเหมือนความสัมพันธ์ที่มืดแปดด้านว่าตกลงมันกลับมามันจะเริ่มไหมหรือมันกลับมาแล้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะจบไปทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย อะไรของมันอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะอีหยัง <laughs> นะความสัมพันธ์อีหยังนะคะ นะแต่ใจจริงอะในสิ่งที่คุณไม่พอใจนะคะคือคุณก็อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปได้นะ นะคะมันพัฒนาไปได้นะคะหมายถึงว่าไม่มีอุปสรรคนะไม่มีเรื่องคิดกังวลไม่มีเรื่องหึงหวงหรือไม่มีสายตาผู้อื่นที่มองที่จ้องมองอยู่จนคุณอะไม่สามารถทำอะไรได้หรืออะไรประมาณนี้นะมันเป็นสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้และทีนี้คุณก็เลยคิดว่าถ้าเริ่มต้นทำงานในความสัมพันธ์นะคุณก็จะรู้สึกว่าคุณเอาภาระ ความรู้สึกที่มีต่อคนนั้นน่ะนะมาแบกไว้อีกแล้วนะแบกความรู้สึกไว้แบกความคาดหวังไว้แล้วคุณก็จะทุกข์จะเจ็บปวดอีกเมื่อคนคนนี้จากคุณไปหรือหายคุณไปหรืออยู่ไกลคุณมันจะเป็นอย่างนั้นอีกใช่หรือเปล่า <laughs> นะคะสถานการณ์นะคะนะเป็นการคิดมาก นะคะทีนี้ใครบางคนนะคะ อาจจะรู้สึกเหมือนว่า เรานะคะ ทำงานกับคนนี้หรือเจอหน้าคนนี้แต่มีโทรศัพท์ของคนนี้บุคคลคนนี้โทรเข้ามานะโทรเข้ามาหาเราก็สงสัยคือใครนะเราก็ว้าวุ่นเลยทีนี้เอ๊ะใครโทรมาหาเธอนะคะแฟนเขาหรือเปล่าในช่วงลักษณะที่ เอ่อเขาหายไปเขาห่างเขาไม่ได้ร่วมงานกับเราเราไม่รู้อะไรเขาเลยเราก็ยิ่งสงสัยไปใหญ่เลยนะคะ <laughs> นะคิดถึงว่าเอ๊ะคนนั้นคือใครเขาโทรมาหามันมีความหึงความร้อนรนหรือความร้อนรุ่มอยู่ในใจแต่เราแสดงออกได้ไหมว่าเราไม่พอใจไม่ได้ค่ะนะคะเราไม่มีสิทธิ์ไปถามเขาว่าใครโทรหาเธอหรออะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ทำไงคะ King of Pentacles ได้แต่นิ่งเงียบเฉยเก็บทรงนะคะไม่แสดงออกถึงความหึงหวงและก็พยายามจะไม่ไปถามเรื่องเก่าด้วยนะว่า ตอนเธอหายไปตอนเธอเปลี่ยนไปตอนเธอจากไปเธออะไรยังไงไม่ถามนะคะไม่ถามแต่คิดมากคิดเยอะ หมอเห็นว่าชาวธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูนะครึ่งหลังเดือนธันวาคมเนี่ยนะคะ ทีนี้ถ้ามันไม่ได้เป็นสถานการณ์นะเราเลิกมาแล้วเราพยายาม สมดุลพลังงานตัวเองยอมรับความเปลี่ยนแปลงเราจบกับความสัมพันธ์นั่นแหละแต่ก่อนที่เราจะจบนะคะคือคุณอะ ถามใครบางคนก่อนที่จะขึ้นเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นแฟนแต่คุยกันโทรหากันแต่คุณทะเลาะกับคนคนนี้แล้วคนคนนี้ตัดสายใส่คุณนะคะเช่นคุณอาจจะ ถามในลักษณะหึงถึงบุคคลที่สามแต่คนคนนี้ก็อาจจะพูดไม่ดีกับคุณหรือบอกว่ามันไม่มีอะไรเธอคิดมากไปเองนู่นนี่นั่นแล้วก็เหมือนประมาณว่าบ่นหรือว่าคุณว่างี่เง่าแล้วก็ตัดสายไปทีนี้คุณก็จบกับความสัมพันธ์นี้แล้วแหละ แต่ ตัวคุณเองนะคะ เดือนธันวาคมใช่ไหมคะครึ่งหลังคุณก็เอาเรื่องไอ้เนี่ยไอ้เรื่องอันเนี้ยที่มันจบแล้วอะคุณรู้แล้วว่าฉันไม่เอาผู้ชายคนนี้ฉันไม่เอาผู้หญิงคนนี้แหละ นะ เออฉันไม่อยากเจอมาแล้วนะฉันไม่อยากคิดแล้วไม่อยากให้มันมีอิทธิพลต่อใจฉันไม่มากดดันฉันรู้สึกอึดอัดแต่มันก็เอาเรื่องเนี้ยมาคิดอีกแล้วทำให้คุณรู้สึกเหมือนมันเป็นเรื่องที่ดีฟลึก ติดอยู่ในหัวคุณแล้วคุณก็โกรธโมโหไม่พอใจไอ้คนเนี้ยอีคนเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะสถานการณ์หมอเห็นสิ่งนั้นนะ นะทีนี้ไพ่มันบอกว่า คุณน่ะนะคะอย่าพยายามเอาเรื่องเก่ามาวนคิดต้องนิ่งนิ่งในการกระทำของเราแล้วได้แต่อย่าให้มันมีอารมณ์โมโหหรือความไม่พอใจในเรื่องเก่านะเรื่องเก่าที่เคยจบไปแล้ว แล้วบางทีคุณก็ไม่พอใจว่าทำไมฉันถึงจะต้องรู้สึกหึงหวงหรือไม่พอใจแล้วฉันก็ชอบเจอใครที่เป็นสไตล์แบบนี้ตลอด นะคะ <laughs> คุณพยายามจะแบบ เอ่อไปหาคำตอบนะไปหาคำตอบในด้วยตัวของด้วยตัวของคุณเองว่าเออทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยวะ นะเมื่อฉันคุยกับคนเนี้ย เดี๋ยวคนนี้ก็เข้ามาแทรกเดี๋ยวฉันคุยกับคนนี้คนนี้ก็เข้ามาแทรกโดยที่เข้ามาผ่านงานหรือร่วมงานอะไรแบบนี้ทำให้ความสัมพันธ์ของฉันกับคนคนที่ฉันไปคุยอ่ะมีปัญหาตลอดเลยทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะเริ่มก็เริ่มไม่ได้อะไรแบบนี้นะคะทีนี้คุณก็เลยรู้สึกเหมือนว่า เวลาที่คุณมีความสัมพันธ์เนี่ยนะ ถูกใจใครเหมือนคนนั้นก็ถูกใจเราแต่ชอบมีทัวสอดเข้ามานะสอดเข้ามาในความสัมพันธ์ให้คุณหึงหวงให้คุณไม่พอใจนะคะความสัมพันธ์มันก็เลยขึ้นไม่ได้สักทีบางทีคุณก็ ทำไมคะหันไปโฟกัสเหมือนว่าไปทำงานนะไปทำงานให้มันเหนื่อยให้มันหนักอ่ะไม่อยากคิดเรื่องนี้แหละนะครึ่งหลังธันวาคมนะ เขาบอกว่า ธาตุไฟนะราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะคุณจะพยายามไม่ให้เวลาว่างอ่ะจะทำงานให้หนักให้หนักให้เยอะนะคะ ไม่ไม่อยากจะคิดถึงเรื่องไอ้ที่ไม่พอใจนะคะเรื่องเรื่องบ้าบอคอแตกที่มันมันอยู่ในหัวเรานะคะ พยายามจะให้มันหายไปจาก จากชีวิตเราอะด้วยการทำงานที่แบบ ทำงานเยอะโฟกัสงานโฟกัสเงินหรืออะไรแบบนี้นะคะ เพื่อเพื่ออะไรคะเพื่อไม่ให้คิดมากนะคะเพื่อไม่ให้คิดมากนะ เอาราคานะสถานการณ์รักนะครึ่งเดือนหลังเดือนธันวาคมชาวธาตุไฟคุณอาจไปเกี่ยวข้องกับชาวราศีมังราศีมังกรคนเกิดเดือนมกราคมนะคนเกิดเดือนพฤศจิกาคนเกิดเดือนธันวานะราศี ธนูราศีพิจิกนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณก็ได้นะ เรื่องเก่าคนเก่านะคะทีนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือ เอ่อแฟนเก่านะคะคนเก่า คนที่มีอิทธิพลสมมุติว่าเราอะรู้สึกชอบคนนี้เราก็รู้สึกเหมือนคนนี้ชอบเรา แต่เรารู้สึกหึงหวงเพราะคนนี้เป็นคนเก่าที่คนคนของคนที่เราชอบอะนะเรารู้สึกเหมือนว่าคนนี้เขาเคยมีปฏิกิริยากับคนนั้นนะบุคคลที่สามนี่แหละเขาอะได้กลับมาในชีวิตอาจจะโทรหาและเราได้ยินหรืออาจจะกลับมาเจอคนคนนั้นนะคะเกี่ยวข้องกับงานหรืออะไรก็แล้วแต่มันทำให้เราอะ เอ่อไม่พอใจหงุดหงิดหัวเสียหัวร้อนหรืออะไรก็ได้นะคะไพ่บอกว่าคุณไม่สามารถทำอะไรได้นะ King of Pentacles ก็คือนิ่ง ไพ่มันยังคงบอกบอกว่าถ้าเรายังไม่ได้เป็นแฟนเราไม่มีสิทธิ์ทำตรงนั้นนะคะไพ่มันเตือนนะคะไพ่มันเตือนแบบนั้นในกรณีที่ผู้หญิงชาวธาตุไฟถ้าฟังคลิปนี้สมมติว่าเรารู้สึกเหมือนว่าเราชอบคนนี้แล้วคนนี้เหมือนก็เหมือนชอบเราแต่เรารู้สึกว่าคนนั้นมีอิทธิพลต่อคนของคนของเราคนนี้ที่เราชอบและคนนั้นกลับมาเข้ามาในชีวิตซึ่งเป็นคนเก่าของคนนี้นะคะ เราจะรู้สึกเหมือนหัวเสียแต่ไพ่บอกว่าเราทำอะไรไม่ได้นะเราไม่สามารถที่จะถามเขาได้เราได้แต่นิ่งนิ่งเก็บทรงนะเก็บทรงอยู่ในศักดิ์ศรีของเราอะนะคะ King of Pentacles เนี่ยเห็น เห็นคุณค่าตัวเองนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าต้องนิ่งต้องนิ่งเท่านั้นเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้เพื่อไม่ให้มิตรภาพ นะคะที่เรามีกับคนนี้นะเป็นเพื่อนเป็นคนร่วมงานหรือเป็นเพื่อนร่วมงานที่อาจจะรู้สึกพิเศษแต่ยังไม่ได้ขึ้นเป็นแฟนเนี่ยนะคะ จะทำให้คนนั้นน่ะนะรู้สึก รู้สึกอะไรคะรู้สึกเหมือนไม่ดีอ่ะแล้วรู้ว่า ถ้าเราขึ้นเป็นแฟนเขาอ่ะถ้าเราขี้หึงอย่างเงี้ยอยากไม่ได้เป็นแฟนแล้วเราหึงอันนี้คือเราอ่ะจะเสียคะแนนนะคะไพ่มันบอกแบบเนี้ยนะ อย่าลืมนะคะเนี่ยสมดุลพลังงานของตัวเองนะคะ หมอไม่รู้นะว่าคนเก่าที่จะสร้างปัญหาให้เรากลับมาหรือคนเก่าคนของเราจะกลับมานะคะให้ดูดีๆนะคะ แต่ไพ่มันพูดถึงลักษณะมันว่าเราจะไม่พอใจอ่ะเราจะคิดมากอ่ะเราจะหึงอ่ะนะคะเราจะกังวลนะไม่รู้คุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนนะชาวธาตุไฟไปพิจารณาเอาแล้วกันนะคะนะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านแบบภาพรวมนะไม่สามารถตรงกับทุกคนทุกท่านได้นะคะนะคะแต่ถ้าในทางที่ดีก็คือ คนเก่าที่หายไปที่เรารอคอยอ่ะก็คือให้มันกลับมานะคะอันนั้นอ่ะอาจจะเป็นข่าวดีของคุณนะคะที่กลับมาเจอหน้านะเอาล่ะนะคะเพื่อนๆนะ คนที่สมัครสมาชิกช่องนะคะหกสิบห้าบาทจะได้รับชมก่อนใครนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะส่วนใครที่ไม่สมัครสมาชิกก็ไม่เป็นไรถ้าคุณรู้สึกเหมือนว่าเออไม่สะดวกนะคะที่จะสนับสนุนหมอแจนสนับสนุนช่องก็เดี๋ยวเราเปิดคลิปวิดีโอที่เป็นสาธารณะคุณก็จะได้รับชมนะคะ เอาละค่ะใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะขอบคุณที่พร้อมโอนนะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ